สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาดูวิธีแก้ไขก๊อกอ่างล้างหน้าไหลไม่แรง เห็นไหม ไหลแรงไหมท่านผู้ชม ไม่แรงเลย อันนี้เปิดน้ำผ่านปั๊มมาจากมิเตอร์จากแท้งน้ำนะ ไหลแค่นี้ ผ่านปั๊มมันต้องแรงกว่านี้ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันปิดวาล์วก่อน ถอด ตรงนี้ใช้มือหมุนก็ได้ใช้คีมหมุนก็ได้ครับ เห็นไหม ท่านผู้ชม เราจะเคาะให้เห็น เอาพื้นขาวๆนี่จะได้ชัดๆตรงนี้ เห็นไหม มันก็เป็นเศษท่อที่เขาตัดท่อตามท่อน้ำประปาที่เขาเวลาเขาซ่อมแล้วเขาปล่อยมาตามน้ำมันก็ไหลมาตามก๊อกตามท่อ เนี่ย เราจะลองเปิดน้ำดูว่าเราถอดหัวออกแล้วน้ำมันแรงไหมเนี่ย แรงมากเลย แรงมากเลยท่านผู้ชมนี่ นู่นนะ เต็มเลยท่านผู้ชม เนี่ย เราจะแยกออกให้หมดเลย เยอะมากๆ ยังมีหลงเหลืออยู่นะท่านผู้ชม แต่ไม่เยอะ แล้วจะหาเข็มหรือหาไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มออก นี่เราก็ใช้เข็มใช้หรือไม้จิ้มฟันจิ้มออกนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดน้ำก่อนใส่ดูว่ามันแรงไหม แรงมากเลย นี่คือมาจากปั๊ม นี่เราจะใส่ ลองใส่หัวเข้าไป อันนี้มันเป็นพลาสติกนะท่านผู้ชมเนี่ย เป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกพลาสติกเคลือบ เวลาใส่ก็ ใช้มือหมุนจะใช้ครีมบีบมันจะแตก ใส่โปรเกนเข้าไป แค่นี้ก็พอ แรงขึ้นนะ ดีขึ้นกว่าเก่า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจกำลังใจนะครับสำหรับการแก้ไขก๊อกอ่างล้างจานไหลไม่แรงก็ นี่ครับ พวกขี้ฝนขี้ฝุ่นขี้ผงเศษทรายเศษอะไรที่เขาซ่อมท่อน้ำเขาไปติดตรงหัวก๊อกก็สำเร็จเสร็จงานอีกทีนึงครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ